คนเราทุกคนนะครับ ต่างก็มีตัวตนที่ไม่เคยให้คนอื่นเห็น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก หรือว่าครอบครัว เข้าหาคนอื่นด้วยรอยยิ้ม และปกปิดตัวตนที่แท้จริงของตน เพราะแบบนี้ โลกของเราจึงยังรักษาความสงบสุขไว้ได้ Spy X Family เรื่องราวเนี่ยกล่าวถึงสปายมือหนึ่งแห่งวงการ ผู้มีชื่อว่าสนธยา เขาถูกรับสั่งให้สร้างครอบครัวครับเพื่อที่จะส่งลูกไปเรียนในโรงเรียนอีเดนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เพื่อล้วงความลับของโดโนแวนเดดมอนด์นักการเมืองผู้เป็นบุคคลอันตราย ต่อสันติภาพของฝั่งตะวันออกและตะวันตก ในการที่จะหยุดแผนก่อสงครามของเดดมอนด์ สนธยาจึงไปสถานสงเคราะห์เพื่อรับเด็กมาเลี้ยง แต่ด้วยความบังเอิญเนี่ยลูกสาวที่เขารับมาเนี่ยดันเป็นผู้มีพลังจิตสามารถอ่านใจคนได้ครับ แถมภรรยาที่มีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยก็ดันมีเบื้องหลังเป็นนักฆ่าซะอีก เรื่องราวการปกป้องสันติภาพของทั้งสองประเทศ ของสุดยอดสายลับนามว่าสนธยา และครอบครัวปลอมๆสุดอลวนและอบอุ่นหัวใจจึงได้เริ่มขึ้นครับ ห้ามพลาดกันนะครับทุกคนบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยดีต่อใจมากๆเลย สำหรับเรื่อง Spy X Family นั้นก็มีต้นฉบับมาจากมังงะชื่อดังบนนิตยสารโชเนนจัมป์ครับ แต่งเรื่องและก็วาดโดยอาจารย์เอนโดทัตสึยะ ผู้เคยวาดมังงะลงนิตยสารโชเนนจัมป์มาแล้วหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชิโฮยูกิที่แต่งในปี สองพัน ชิต้าในปี สองพันเจ็ด และเกงกะบีจินในปี สองพันสิบ ครับ นอกจากนั้นยังมีผลงาน one shot อีกมากมายเลย และในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาก็ให้กำเนิด Spy X Family แล้วก็กลายเป็นอีกเรื่องนึงสุดโด่งดังในโชเนนจัมป์ครับ สำหรับในไทยเราอ่ะก็ถือครองลิขสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายโดยบริษัทสยามอินเตอร์คอมิกนะครับทุกคน หาอ่านกันให้ได้นะครับ และในส่วนของอนิเมะเรื่อง Spy X Family นั้นน่ะก็อำนวยการสร้างโดยโทโฮแอนิเมชันนะครับ ซึ่งก็ออกทุนให้กับอนิเมะมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง My Hero Academia จูจุสึไคเซ็น เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ แล้วก็ยังมีอนิเมะอีกหลายเรื่องเลยที่โทโฮแอนิเมชันเนี่ยเคยออกทุนให้ครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังได้สตูดิโอชื่อดังถึงสองเจ้า มาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานด้วยครับ สตูดิโอแรกเนี่ยคือ Wit Studio ผู้ฝากฝันผลงานชื่อดังมาหลายต่อหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็น Attack on Titan ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสามนะครับ Vivy For Light Eyes On Owari no Seraph ส่วนสตูดิโอที่สองเนี่ยชื่อว่า Cloverworks ครับ ก็มีผลงานมากมายไม่แพ้กันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Darling in the Franxx ฝันปั่นป่วยของผมกับรุ่นพี่ Bunny Girl หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพย์ แล้วก็อีกหลายๆเรื่อง แค่สองสตูดิโอจัดทำเนี่ยการันตีและถึงคุณภาพนะครับ และจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เพราะผู้กำกับที่มารับงานเรื่องนี้ก็คือคุณฟุรุฮาชิ คาซุฮิโร่ ผู้กำกับมือฉมังแห่งวงการ ผู้ฝากผลงานกำกับอนิเมะมาอย่างยาวนานเลยครับ ผลงานเรื่องแรกในวงการของเขาเนี่ยก็คือเรื่องลามูซามวัยจากต่างดาว ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ครับ แล้วก็ยังมีผลงานชื่อดังอีกหลายเรื่องเลย อาทิเช่น Mobile Suit Gundam Unicorn โอ วี เอ ในปี สองพันสิบ ครับ แล้วก็ฉบับรี ศูนย์ศูนย์เก้าหก ในปี สองพันสิบหก โดโรโรในปี สองพันสิบเก้า ครับ จากผลงานกำกับอนิเมะตามที่ยกตัวอย่างมา ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่รับประกันได้เลยว่าอนิเมะเรื่อง Spy X Family จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ และตัวอนิเมะเนี่ยจะถูกแบ่งเป็นสอง part โดย part แรกที่กำลังฉายอยู่ในเดือนเมษายนนี้นะครับ ส่วน part สองเนี่ยจะฉายในเดือนตุลาปีนี้ครับ ในส่วนของเพลง Opening นะครับ ก็ได้วง Official Hige Dandism นะครับ ผู้เคยมีผลงานติดหูจาก Opening ของเรื่อง Tokyo Revenger มาแล้ว และเพลง Ending เนี่ยก็ได้นักพากย์และนักร้องชื่อดังอย่างคุณโฮชิโนะเกน ผู้มีผลงานอัลบั้มล่าสุดในปี สองพันสิบแปด ที่ชื่อว่า Pop Virus และเคยคอนเสิร์ต on tour มาแล้วถึง สาม ประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กในอเมริกา เซี่ยงไฮ้ในประเทศจีน หรือไทเปในประเทศไต้หวัน แค่เห็นชื่อผู้ขับร้องเพลงเปิดและเพลงปิดเนี่ยก็รู้แล้วว่าติดหูคนฟังมากแค่ไหนครับ ในด้านงานพากย์ก็ได้นักพากย์หนุ่มอย่างคุณเองูจิทาคุยะ ผู้เคยฝากผลงานมาแล้วหลายเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น โซเอในอนิเมะเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว โดมาสในอนิเมะโอซามะแรงกิ้ง ฮาจิมังในอนิเมะกะแล้วชีวิตวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิด มาให้เสียงพากย์กับตัวละครลอยฟอร์เจอร์ครับ ส่วนตัวละครผู้มารับบทเป็นภรรยาอย่างยอฟอร์เจอร์นั้น ก็ได้นักพากย์สาวอย่างคุณฮายามิซาโอริ นักพากย์มากฝีมือ ผู้เคยฝากผลงานมาแล้วหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเลในอนิเมะเรื่อง Princess Connect Re:Dive ชิบะมิยุกิในอนิเมะพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท เอมมะอันจูในอนิเมะ เอ็กติซิกนะครับ แล้วก็อาเนียลูกสาวสุดน่ารักของตระกูลฟอร์เจอร์ ก็ได้คุณทานิสกิ อาซึมิ นักพากย์มากฝีมืออีกท่าน ผู้เคยมีผลงานมาแล้วหลายเรื่อง อาทิเช่นโคเอในอนิเมะ Princess Connect Re:Dive จิเซในอนิเมะเจ้าสาวผมแดงกับจอมเวทอสูร ฟุตบะริโอในอนิเมะฝันปั่นป่วยของผมกับรุ่นพี่บันนี่เกิร์ลครับ แค่สามตัวละครหลักเนี่ยก็ยังมีมัดภาคมากฝีมือขนาดนี้ ผลงานในเรื่องเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงกันแล้วว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนครับ ใครที่ยังลังเลอยู่เนี่ยรีบหามานั่งดูกันได้เลย มารับประกันได้เลยว่าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจตึงเครียดแบบนี้อนิเมะเรื่อง Spy X Family สามารถมอบความบันเทิงและความอบอุ่นหัวใจได้อย่างแน่นอน ช่วงเก็บความรู้เรื่องสายลับ ศาสตราจารย์วินฮอร์ตัน นักประวัติศาสตร์และยังเป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์สายลับนานาชาติ หรือชื่อที่คุ้นหูกันว่า International Spy Museum ในวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา ศาสตราจารย์ท่านนี้นะครับเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญของพิพิธภัณฑ์ ที่เคยพูดถึงงานของสายลับว่าสายลับจริงๆแล้วเนี่ยต้องปลอมตัวแล้วก็แฝงตัวเก่งครับ นอกจากนั้นเนี่ยในกรณีที่ถูกจับได้ว่าเป็นสายลับ สิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกก็คือการหนี เพราะสายลับเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายในการทำลายครับ แต่คือการล้วงข้อมูล นอกจากนั้นอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆที่เห็นตามสื่อบันเทิงของสายลับเนี่ยมันก็ไม่จริงนะครับ มันก็พอมีบ้าง แต่ก็ไม่ได้ไฮเทคเหมือนที่คนทั่วไปคิดครับ และก็เพราะตัวงานเนี่ยทำให้ส่วนใหญ่สายลับจะไม่มีครอบครัว หรือถ้ามีนะครับก่อนจะมาเป็นสายลับเนี่ยทางการก็ช่วยปิดบังให้โดยการปลอมประวัติศาสตร์เหมือนกับทำงานทั่วๆไปครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็แนะนำลองดูสักตอนก่อนก็ได้ครับเพราะเรื่องนี้นับเป็นหนึ่งในอนิเมะที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงคนชราไม่ว่าจะชายหรือหญิง ก็สามารถสนุกและเพลิดเพลินไปกับอนิเมะเรื่องนี้ได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด Share กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมกันได้นะครับ สวัสดีครับ